สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมค่ะ สิ้นเดือนพอดีเลยนะคะ พายุมูรินเข้าแล้วค่ะ ที่ วังกระแจะ จังหวัดตราดนะคะ นี่ค่ะ ตก มืดตั้งแต่เช้า ตกตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ ทั้ง ฝนตกตลอด 24 ไม่มีการหยุดเลย ฝนเยอะมาก พายุมูรินนะคะ เข้าแล้วค่ะ พายุคากิผ่านไปแล้ว พายุมูรินเข้าต่อ คือปีทั้งปีทั้งเดือนน่ะ ไม่เห็นแดดอ่ะ จังหวัดตราดอ่ะ ไม่มีแดดอ่ะ ไม่เห็นแดดเลยก็ว่าได้ นี่ค่ะ แต่วันนี้เป็นพายุมูรินค่ะ เข้าวังกระแจะจังหวัดตราด วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม สิ้นเดือนพอดี ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่หยุดเลยดูดิคะเพื่อนๆ น้ำเนิ้มไหลเลย ฟ้าแลบด้วย ค่ะเคียก็รายงานให้เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆได้รับ ทราบกันนะคะ พายุมูรินค่ะเข้า วังกระแจะจังหวัดตราดแล้วค่ะ วันที่ 31 สิงหาคมสิ้นปี สิ้นเดือนพอดีค่ะ